ทั้ง 2 ตัวนี้เขาก็จะเด่นในเรื่องของ anti aging แล้วก็ซ่อมแซมผิวทั้งคู่เลยเนาะ เน้นเรื่องลดริ้วรอยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแพรจะมารีวิวเปรียบเทียบเซรั่มในตำนาน 2 ตัว ตัวแรกนะคะก็จะเป็น Estee Lauder Advanced Night Repair อันนี้เป็นสูตรใหม่ล่าสุดเลยนะ แล้วก็ Lancome Advanced genefique เผื่อใครนะคะกำลังอยากจะซื้อเซรั่มตัวใหม่ แล้วก็กำลังลังเลอยู่ระหว่าง 2 ตัวนี้ จะบอกว่ามันมีสารสกัดชูโรงที่เหมือนกันเลย นั่นก็คือ Bifida Ferment Lysate เขาจะเป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่ง เป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นให้ผิวเนี่ยเกิดการซ่อมแซมไปจนถึง DNA เลย เน้นเรื่องลดริ้วรอยด้วยนะคะ ทั้ง 2 ตัวนี้เขาก็จะเด่นในเรื่องของ anti aging แล้วก็ซ่อมแซมผิวทั้งคู่เลยเนาะ ส่วนเทคโนโลยีที่ต่างกันของทั้ง 2 ตัวนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากตัว ANR ก่อน ANR นะเขาจะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Micro Signaling Molecule เป็นตัวที่ช่วยเสริมการทำงานของเซลล์ผิวทำให้สามารถผลัดเซลล์ผิวที่ตายเนี่ยได้ดีขึ้น การเกิดใหม่ของพวกเซลล์ผิวเนี่ยก็ดีขึ้นด้วยทำให้ผิวเรานะคะเหมือนไม่ยอมแก่อะเพราะว่ามันเกิดใหม่ขึ้นเรื่อยๆ เซลล์ผิวเก่ามันก็หายไปหายไป ผิวเรานะคะก็จะดูไม่โทรมดูสดใสดูอิ่มฟู แล้วก็ดูอ่อนเยาว์แน่นอนค่ะ อันนี้ก็เป็นคำเคลมจากทาง ANR นะ ส่วนตัว Lancome นะคะเขาก็จะมีเทคโนโลยีไมโครไบโอม อันนี้เขาจะเป็นจุลินทรีย์ที่พบมากในผิวเด็ก จะทำให้ผิวเราเนี่ยดูเด็กลง แล้วก็มี Pre and Probiotic เขาเป็นแบคทีเรียประจำผิวที่เหมือนจะช่วยให้ผิวเราเนี่ยสมดุลแข็งแรงแล้วก็ลดพวกการอักเสบระคายเคืองพวกเนี้ยเป็น 2 ตัวที่แบบมีคุณสมบัติใกล้เคียงกันมากๆ เดี๋ยวมาดูที่เนื้อสัมผัสกันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะหยดให้ดูที่หน้าเลย อันนี้เป็น Lancome นะ ค่อนข้างซึมไวอยู่นะคะเพราะดูดิเนื้อมันเหลวมาก หยดปุ๊บไหลปั๊บ ส่วนตัวนี้จะเป็น ANR ตัวสูตรใหม่นะคะ จะมีความหนืดๆกว่า Genifique นิดนึง เห็นปะ เดี๋ยวทาลงบนผิว ฝั่งนี้คือเบามาก เนี่ยลูบประมาณ4ทีซึมละ แล้วก็อันนี้เป็น ANR นะคะ เบากว่าสูตรเก่าของเขาอะแต่คือมีความแบบหนึบๆมากกว่า Genifique เหมือนมันให้ความชุ่มชื้นมากกว่า แต่ถามว่าเนื้อหนักไหมคือเนื้อเบาทั้งคู่เลยนะ ดู2ด้านเปรียบเทียบกันนะคะ อันนี้คือเนื้อซึมหายไปเลย อันนี้คือมีความหนึบๆนิดนึงก็แบบฝั่งนี้จะชุ่มชื้นมากกว่า ส่วน Genifique นะคะก็ซึมหายไปแล้วเห็นไหม ถ้าเทียบเรื่องเนื้อสัมผัสนะคะ คือเป็น 2 ตัวที่ บางเบาทั้งคู่เลย แต่ตัว ANR เนี่ยมันจะให้ความชุ่มชื้นมากกว่านิดนึง แต่ถ้าถามว่ามันให้ความชุ่มชื้นสำหรับผิวแห้งไหมอันนี้ก็ยังไม่ตอบโจทย์เรื่องความชุ่มชื้นนะคะ ทั้ง 2 ตัวจะต้องหาครีมหรือว่า moisture มาทาเพิ่มเนาะ เดี๋ยวสรุปเลยนะคะว่าหลังจากที่ได้ลองใช้ทั้ง 2 ตัวแล้วเนี่ยรู้สึกยังไง เนี่ยอย่าง Lancome อ่ะก็ใช้หมดไปแล้วขวดหนึ่ง อย่างตัว ANR เนี่ยได้มาไม่นานแต่ก็ใช้ไปประมาณนี้แล้วอะก็เริ่มรู้ละว่ามันให้ผลลัพธ์กับผิวยังไง สรุปว่า 2 ตัวนี้เป็นเซรั่มที่กู้ผิวได้ดีมากๆ ในเรื่องกู้ผิวนะคะ คือให้คะแนนเท่ากันเลย ดังนั้นนะถ้าใครมีปัญหาแบบหน้าโทรมรูขุมขนไม่กระชับ หน้าไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถใช้ 2 ตัวนี้กู้ผิวได้เลย แต่ผลลัพธ์ผิวที่รู้สึกว่ามันแตกต่างกันนะ คือ ANR เนี่ยเขาจะเน้นให้ผิวแบบดูเด้งดูอิ่มฟู ดูแน่นแบบว่ารูขุมขนกระชับมากกว่า ส่วนตัว Lancome เนี่ยจะได้เรื่องผิวขาวผ่องกระจ่างใสมากกว่า เพราะเขาเหมือนมีวิตามินซีด้วยนะที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวใสอะแต่ว่าตัว ANR จะไม่มีตัว Lancome นะคะ ใช้แล้วรู้สึกเลยว่าผิวหน้าเนี่ยขาวกระจ่างใสแล้วก็ผ่องขึ้น คือใช้ไปประมาณอาทิตย์นึงเนี่ยตื่นมาเนี่ยก็รู้สึกแล้วว่าหน้ามันดูขาว แต่ตัว ANR จะไม่มีเรื่องนั้นเลย คือถ้าสมมติว่าเป็นคนที่มีริ้วรอยหรือว่าผิวแบบหย่อนคอยไม่กระชับอะน่าจะชอบตัว Estee มากกว่านะคะ แต่ว่าแพรยังไม่ได้มีริ้วรอยหรือว่าร่องลึกร่องตื้นอะไรขนาดนั้น ตัวนี้ก็เลยเหมือนรู้สึกว่ามันแค่ดูแน่นดูเด้งดูกระชับ แต่ตัว Lancome เนี่ยรู้สึกใช้แล้วว่าผิวอะมันก็กระชับอิ่มฟูเหมือนกัน ถึงมันจะไม่เท่า ANR นะ แต่ว่ามันได้เรื่องความขาวกระจ่างใสขึ้นมาด้วยไง มันเลยทำให้ผิวโดยรวมเนี่ยเรารู้สึกพอใจกับผลลัพธ์นี้มากกว่า คือถ้าเลือกใช้ตัวเดียวตอนนี้ก็จะใช้เลือก Lancome นะคะ เพราะว่ามันตอบโจทย์ผิวหน้าเราตอนนี้มากกว่า แต่ถ้าใครที่กังวลเรื่องริ้วรอย อยากให้ผิวดูเด็กดูอ่อนเยาว์อ่ะ ก็อาจจะเทใจไปที่ตัว ANR นะ เพราะว่าเขาน่าจะแบบช่วยในเรื่องริ้วรอยได้ดีเลยอ่ะ ตัวนี้มันเป็นแบบ anti aging โดยตรงเลยนะคะ แล้วส่วนผสมเขาเนี่ยมันก็คือการกระตุ้นให้แบบเซลล์ผิวใหม่เกิดขึ้น แล้วก็ผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไปเนี่ย มันก็จะทำให้ผิวอ่ะดูอ่อนเยาว์แต่แค่เราอ่ะใช้ตอนเนี้ยเรายังไม่ได้เห็นผลลัพธ์เท่าไง แต่อันนี้มันใช้แล้วมันขาวอะไรเงี้ย แล้วมันก็แบบกู้ผิวได้ดีเท่ากันทั้งคู่นะคะ ก็คือเป็น 2 ตัวที่แพรก็ยังคงใช้ต่อไปทั้ง 2 ตัวเนี้ยแหละ แต่ถ้าถามว่ามีงบสำหรับตัวเดียวอ่ะกับผิวหน้าแพรตอนนี้แพรก็จะเลือกเป็น Lancome อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนนะคะ เป็นเซรั่มที่ดีทั้งคู่จริงๆนะ แล้วราคาเนี่ยก็คือเท่ากัน 4,700 บาทนะคะสำหรับไซส์ 50 ml นะ เท่ากันเลยนะทั้ง 2 ตัว ใครที่เล็งๆหรือว่าสนใจตัวไหนนะคะ ก็ลองไปเลือกซื้อกันดูค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แพรก็ขอลาไปก่อนค่ะ